อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ค่ะเทคนิควิธีการนะคะที่จะคัดต้นกล้าให้สมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยเพื่อที่จะนำไปปลูกแล้วต้นกล้าโตไวไม่แคร์แกนนะคะเรามีเทคนิคง่ายมากเลยนะคะเดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนมาดูต้นกล้านะคะค่ะ ที่สำคัญคลิปนี้เนี่ยกรณีที่ใครเนี่ยเพาะเมล็ดแล้วลืมวันนะคะง่ายมากเลยหมูอ้วนจะพาทุกคนมาดูเทคนิคการคัดต้นกล้านะคะถ้าเราจำไม่ได้นะคะว่าต้นกล้าเรามีอายุกี่วันให้เราสังเกต แรกๆเลยนะคะเบื้องต้นก็คือให้ต้นกล้านะมี สี่ถึงห้า ใบเนี่ยสามารถย้ายได้เลยนะคะ สี่ถึงห้า ใบหมายความว่าแบบนี้นะคะ สองใบนี้นะคะสองใบแรกเลยเขาเรียกว่าใบเลี้ยงนะคะจะมีสองใบนะคะแล้วก็จะมีใบจริงมาเป็นใบที่สาม สี่ ห้าอันนี้คือต้นกล้าพร้อมที่จะย้ายลงปลูกแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ ง่ายๆเลยนะคะมีสี่ใบถึงห้าใบสามารถย้ายได้ถ้าต้นกล้ามีสี่ใบแต่ว่าสมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้นะคะ นี่อันนี้จะมีสี่ใบเห็นไหมคะมีหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ก็สมบูรณ์แข็งแรงนะคะเดี๋ยวเราก็จะสามารถย้ายได้เหมือนกันนะคะยิ่งเราย้ายไวเท่าไหร่นะคะต้นกล้าก็จะโตไวเท่านั้นนะคะแต่ถ้าใครเนี่ย ปล่อยให้ต้นกล้าเนี่ยล่วงเลยเวลาโดยที่เราจำไม่ได้หรือเรายังไม่มีเวลาย้ายนะคะจนต้นกล้าเนี่ยมีรากทะลุออกมาที่ก้นนะคะที่ก้นของถาดนะคะถ้ามีต้นกล้าถ้ามีรากทะลุออกมานะคะ จะทำให้ต้นกล้าเนี่ยพอย้ายมาแล้วเนี่ยจะโตช้าเพราะว่ารากเขาจะพันกันอยู่ในนี้นะคะแล้วก็จะโดนถาด พลาสติกเนี่ยทำให้ โตช้านั่นเองนะคะฉะนั้นจะต้องอย่าให้รากทะลุออกมานะคะให้รีบย้ายก่อนนะคะ ส่วนอีกหนึ่งหนึ่งเทคนิคนะคะต้นกล้าเนี่ยเวลาที่เราจะคัดต้นกล้าเพื่อที่จะย้ายปลูกเราจะต้องคัดต้นกล้าที่สมบูรณ์แข็งแรงต้นกล้าที่ต้นเล็กไม่สมบูรณ์ใบหยิกใบงอนะคะเราก็ไม่ควรที่จะนำมาปลูกนั่นเองนะคะเราก็จะได้ต้นเคลที่ปลูกง่ายแล้วก็โตไวนั่นเองนะคะค่ะอย่างวันนี้นะคะหมูอ้วนก็จะพาทุกคนเนี่ยมาย้ายเคลลงกระถางนะคะเพื่อที่จะ เป็นกระถางเลี้ยงก่อนที่จะไปลงแปลงใหญ่นะคะค่ะนอกจากต้นกล้าที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดินนะคะดินที่จะนำมาปลูกเคลเนี่ยจะต้องเป็นดินที่มีคุณสมบัติเนี่ยโปร่งเบานะคะแต่ก็อุ้มน้ำเก็บน้ำได้ดีซับน้ำได้ดีนะคะแต่ต้องระบายน้ำได้ง่ายด้วยเพราะเคลเนี่ยไม่ชอบน้ำขังนะคะไม่ชอบน้ำแฉะเช่นเดียวกับผักสลัดเลยนะคะวันนี้หมูอ้วนก็เลยจะพาทุกคนมาใช้ดินปรุงปลูกสูตรหมูอ้วนนี่แหละค่ะในการที่จะเลี้ยงเคลนะคะก่อนที่จะนำเคลออกไปลงแปลงใหญ่นั่นเอง หมูอ้วนก็จะย้ายต้นกล้าเคลมาใส่กระถางหกนิ้วนะคะ เป็นระยะเวลาอีกหนึ่งเดือนนะคะ เพื่อที่จะไปลงแปลงใหญ่ที่หมูอ้วนน่ะได้ทำแปลงเอาไว้นะคะ ค่ะ เราก็จะใส่ดินไปในกระถางหกนิ้วนะคะ อะกระถางสี่นิ้วนะคะ ขอโทษนะคะ ทุกคน เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะ หมูอ้วนจะใส่ดินไปประมาณนี้นะคะ แค่ปากกระถางด้านล่างนะคะ แค่ปากกระถางด้านล่างนี้นะคะ ไม่ต้องอัดดินนะคะ ใส่เข้าไปแค่นี้เองนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะใส่ดินกันไปอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือดินสูตรหมูอ้วนนะคะ จะร่วนเบาสบายนะคะ แต่ว่ามีความอุ้มน้ำได้ดีมากเลยนะคะ เฉกเช่นกับฟองน้ำโอเอซิสเลย นี่ หมูอ้วนจะใส่ไปในนี้นะคะ นี่เดี๋ยวหมูอ้วนหยิบดินให้ดูนี่ ดินปรุงปลูกสูตรหมูอ้วนนะคะ เหมาะสำหรับปลูกพืชทุกชนิดนะคะ ปลูกอะไรก็งามเพราะว่าดินเขาดีนั่นเอง ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาคัดเคลลงในกระถางเล็กนะคะ เพื่อไปดูแลรักษา ถ้าเราทำได้อย่างนี้นะคะ รับประกันเลยว่าเคลของทุกคนเนี่ยที่ชอบแคะแกนก็จะหายแคะแกนเป็นปลิดทิ้งนะคะ เริ่มต้นจากจุดแรกให้สมบูรณ์นั่นเองก็คือคัดต้นกล้าค่ะ มาค่ะ อันนี้ต้นใหญ่สมบูรณ์นะคะ เราก็ย้ายได้เลยนะคะ แค่เหมือนแค่ขนมครกธรรมดาเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ รากเขาเยอะแล้วทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็ปลูกได้เลยนะคะ เวลาปลูกก็เขี่ยดินให้เป็นหลุมนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็นำไปรดน้ำได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนถ้าต้นที่ไม่สมบูรณ์แข็งแรงจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนมาดูต้นที่มันไม่สมบูรณ์ไม่แข็ง แล้วก็ไม่ ไม่แข็งแรงด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ แคระแกนเลยไม่ยอมโตนะคะ ต้นนี้เราจะไม่เอานะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้แคระแกนนะคะ เราจะไม่เอานะคะ แล้วก็เคลที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ออกใบเยอะมากเลย แต่ว่าแคระแกรนนะคะ อันนี้เราก็จะไม่เอาเหมือนกันนะคะ แสดงว่ามีปัญหานะคะ ในเรื่องของระบบรากของเขา เราก็จะคัดเฉพาะต้นที่สมบูรณ์และแข็งแรงนี่ต้นแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าต้นไหนสมบูรณ์แข็งแรงรากจะเยอะมาก ค่ะ ย้ายปลูกเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะดูแลเจ้าเคลเนี่ยในสถานที่ที่มีแสงแดดรำไรนะคะ หรือในโรงเพาะกล้าก็ได้นะคะ เคลเนี่ยเป็นพืชที่ชอบน้ำสม่ำเสมอนะคะ ชอบน้ำเช้ากลางวันเย็น ชอบน้ำชื้นแต่ไม่ชอบน้ำแฉะนะคะ อย่ารดน้ำมากนะคะ ถ้ารดน้ำมากเนี่ยเคลก็อาจจะแฉะได้นะคะ ฉะนั้นรดน้ำพอประมาณแต่ว่าต้องสม่ำเสมอนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ ไม่ชอบแสงแดดจัดชอบสถานที่ลำไรนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงแดดจัดสามารถเลี้ยงได้เพียงแต่ว่าต้องให้น้ำให้ถึงนั่นเองนะคะ เคลก็จะสามารถอยู่กลางแดดกลางแจ้งได้นั่นเองนะคะ ค่ะ ระหว่างนี้เราก็ไปดูแลรักษารดน้ำอย่างปกติเลยพอครบหนึ่งเดือนผ่านไปเราค่อยให้ปุ๋ยนะคะสำหรับทางดิน ส่วนปุ๋ยน้ำฮอร์โมนทางใบนะคะ สามารถให้ได้เลยนะคะ สามารถฉีดพ่นได้เช้าเย็นเลย ฉีดพ่นทุกวันก็ได้นะคะสำหรับเคล เนื่องจากเคลเนี่ยเป็นพืชที่ทานจุแล้วก็โตไวมาก ยิ่งให้ปุ๋ยน้ำฮอร์โมนมากๆ ก็ยิ่งโตไวๆ ใบแข็งแรงนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหมูอ้วนก็จะนำเคลไปเก็บแล้วนะคะ หมูอ้วนหวังว่าเทคนิคง่ายๆในการคัดต้นกล้าวันนี้ของหมูอ้วนนะคะ จะทำให้ทุกคนเนี่ยปลูกเคลได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครเนี่ยสนใจที่จะปลูกเคลนะคะ ก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนได้นะคะ หรือใครที่ปลูกอยู่แล้วมีปัญหานะคะ ก็ทักมาถามหมูอ้วนได้เช่นกัน ถ้าใครเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ในการปลูกเคลและยังไม่มีเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็สามารถทักมาหาหมูอ้วนที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้เหมือนเดิมนะคะ หมูอ้วนนะก็มีสินค้าไว้บริการไม่ว่าจะเป็นดินปุ๋ยหรือเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยหมูอ้วนแนะนำเลยว่าดินปรุงปู่สูตรหมูอ้วนนะคะ อย่างนี้นะคะ บรรจุถุงละหนึ่งกิโลนะคะ เหมาะสมกับการปลูกพืชทุกชนิดเลยใครเนี่ยที่เคยเจอปัญหาปลูกพืชอะไรก็ไม่โตปลูกหว่านเมล็ดอะไรก็ไม่งอกนะคะ ก็ลองทักมาหาหมูอ้วนลองนำสินค้าหมูอ้วนไปใช้ดูนะคะเผื่อจะได้มีกำลังใจในการปลูกผักสู้ๆค่ะสำหรับวันนี้หมูอ้วนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนปลูกเคลได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ